มาอยากได้เองบ้างแล้ว
จบๆไปเลยครับกับงบ สามพันหกร้อย งานสวายบ่อคันตัวใหม่ล่าสุดกับรอกซาวเบอร์ สามพัน ก็สายเข้ารอกให้ลูกค้าด้วยเลยเป็นสาย สิบห้า ปอนด์จากเดนโซได้กี่เมตร เดี๋ยวมาดูกันในช่วงท้ายคลิปครับ เราใช้ตัววัดระยะสายนะครับ คอยดูว่าสาย สิบห้า ปอนด์กับซาวเบอร์เบอร์ สามพัน นะครับ ได้กี่เมตรนะครับ เดี๋ยวมาชมคลิปไปพร้อมๆกันนะครับ จะดูแน่นๆรอกหน่อยนะครับ ในการกอสายเข้ารอก ตอนนี้ได้ ห้าสิบ เมตรแล้วนะครับ ดูการเลี้ยงสายเบื้องต้นครับ สวยมาก นี่นะครับ มันจะ แน่นๆหน่อย ออกแรงเยอะหน่อย ร้อยสามสิบสองครับ ประมาณนี้ ไม่ต้องล้นมาก เดี๋ยวจะอ้วก <laughs> เดี๋ยวมันจะอ้วกนะ โอเค ประมาณนี้ ร้อยสี่สิบ เมตร อ่า เดี๋ยวดูให้ดูครับ นี่นะครับ ก็เข้ารอก เดี๋ยวบีซาวเบอร์ สาย สิบห้า ปอนด์ตัวนี้ของเดนโซนะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ ศูนย์จุดสามศูนย์
หน้าตัด
โอเคนะครับ ก็กอสายเข้ารอกให้ลูกค้าเรียบร้อยในงบ สามพันหกร้อย กับงานสวายแข่งนะครับ ก็เป็นสายเดนโซตัวนี้นะครับ หน้าตัดที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ ใส่กับซาวเบอร์ ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ ซาวเบอร์เลสได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร ประมาณนี้นะครับ กับงบ สามพันหกร้อย งานสวายบ่อครับ